ชิง เสร็จแล้วนะคะ มาไล่กันก่อนมาคลิปแรกลงเบสใช่ไหม มีแป้ง เขียนคิ้ว ทาตา ติดขนตา เขียนอายไลเนอร์ ปัดมาสคาร่า ปัดแก้ม สุดท้ายแล้วคือการ ทาปาก อืม ปากก็เอาสีแบบ basic basic หน่อยเนาะ ไม่ต้องแบบฉูดฉาด มาก เดี๋ยวหนุ่มๆจะตกใจ แต่ผู้ชายบางคนก็ชอบนะ แบบว่า สาวๆแบบทาปากสีแดงอะไรเงี้ย บางคนก็จะชอบ แต่เรามีเคล็ดลับให้นิดนึง เราชอบอะไรที่เป็นแบบ glitter glitter ขอขุดขึ้นมาก่อนนะ คืออันนี้มันจะเป็นแบบ glitter สีเงินใช่ไหมคะ เราอาจจะแบบเอามาเติมตรง หัวตาสักเล็กน้อย จะได้ดูแบบเบาบาง ขึ้นอย่างนี้ เห็นไหม สีเงิน ไม่ค่อยจะออก ไม่ค่อยได้ใส่อะไร นี่โอเคได้อยู่ นี่ก็ นี่เราก็จะมีแบบ bling bling นิดหนึ่ง นะคะ แล้วก็ตรงหัวตาเพื่อเพิ่มความแบบ ลุคแบบ Korean look สักนิดนึง เราก็เอาเนี่ยสีเงินหรือสีทองก็ได้ แล้วแต่ชอบ มาแต้มๆตรงหัวตา อย่างนี้ เห็นไหม มันก็จะดูแบบ ตาเราดู สว่างขึ้น นี่ ก็จะดูแบบมีเงาเงา นี่เห็นอยู่เห็นอยู่ ไฟมันขาวมาก นะคะ ส่วนการทาปาก ที่สำคัญเลยของการทาปากนั้น ก่อนที่เราจะทาเราต้อง ทาบำรุงก่อน อันนี้ใช้ของคิวเป็น lipbalm มีกันแดดด้วย ปากก็ต้องการกันแดดนะคะ แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญเคยบอกไปแล้วใน Twitter คือ ทุกครั้งที่เวลาแปรงฟันนะคะ กรุณาแปรงริมฝีปากด้วย เพราะว่าริมฝีปากก็ต้องการการผลัดเซลล์เหมือนกัน เหมือนหน้าที่เราต้องแบบไปสครับหน้า เหมือนตัวที่เราต้องไปสครับตัว เพราะฉะนั้น ปากเราก็ต้องใช้แปรงสีฟัน แปรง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  แต่ไม่ต้องรุนแรงมากนะคะ เดี๋ยวปากแตก แล้วก็ บีบขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้ว ถ้าเป็นของเราเองก็ ทาปากได้ตามใจชอบ โอเค เริ่ม สีก็จะใช้สีแบบค่อนข้างเบสิกหน่อย สี earth tone นะคะ ซึ่งเป็นรูมาก เพราะใช้เยอะแล้ว แล้วก็ จุบจุบจุบจุ่มจุ่มลงไปในตลับ นี้ แล้วก็ ทา เริ่มจากปากล่างก่อน จากซ้ายมากลาง จากขวามากลาง ทำปากยิ้มยิ้มตึงๆเอาไว้จะทาง่าย ปากบน ค่อยๆ อ่ะ จากนอกสุด อ่ะ ตรงกลาง อ่ะ แล้วก็จากนอกสุด นี่ สีก็จะแบบ เป็นธรรมชาติ แล้วที่หลายๆคนเห็นแบบดาราทาหรือว่าตามนิตยสารเขาใช้แบบหลายสีมากนะคะ ก็จะออกมาเป็นอย่างนั้น หรือบางทีก็ใช้เทคนิคทางคอมพิวเตอร์ไม่ได้แบบทาสีเดียวแล้ว ออกมาสวยเลย คุณหลอกดาว บางคนก็ไปหาสุดฤทธิ์ lipstick สีนั้นทำไมฉันทาออกมาไม่เห็นได้เลย จริงๆเขาก็ ผสมค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบสีชมพูชมพูหน่อย แล้วก็ทา นี่ นี่ ก็จะดูหวานๆขึ้นมา นี่ สีชมพูอันนี้ชอบมากเลยของแม็ก สีพิงค์โนโว น่ารักมาก เอ สามสิบ ของแม็กนะคะ สามารถทาทับไปได้อีกชั้นหนึ่ง ถ้าใครแบบอยากได้สีเข้มกว่านี้หน่อย นี่ มันก็จะ นี่ สีนี้ดาราทาเยอะนะคะ ชึบ นี่เห็นไหมมันก็จะดูแบบ มีสีสัน เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ ก็จะเป็นสีชมพูหน่อยนึง ส่วนใครที่แบบอยากดูฟันขาวๆ แนะนำให้ทา สีแดง เพราะว่าสีแดงมันจะทำให้ดูเราฟันขาว สีชมพูนี่อาจจะทำให้เราดูแบบฟันเหลืองได้ ไม่รู้ทำไม นะคะ แต่ว่าอันนี้โอเค แล้วก็ใครที่ชอบแบบ เนื้อด้านๆอะไรเงี้ย เราก็อาจจะใช้เป็นทิชชู่เม้มเอา หรือว่าอาจจะใช้นี่ก็ได้ คอตตอนบัด กิ้งๆเอา นี่นะคะ ก็ทำเหมือนกันด้านบน อาจจะทำให้ lipstick สีติดทนนานขึ้น ด้วย โอเค สวยงาม แล้วก็อาจจะแบบ ลง gloss อะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่ความสะดวก สบายของแต่ละท่าน ข้าพเจ้าขอลงนิดนึง ให้ดูแบบปาก อวบอิ่มเหมือนแองเจลิน่าโจลีปากจริงๆเป็นคนปากเล็ก เพราะฉะนั้นต้อง ทา gloss หน่อยนึง หรือถ้าทา lipstick อย่างเดียวยังต้องทาเกินขอบปากออกมา นิดนึง นี่ ก็ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใช้นี่อันหนึ่งเนี่ยปากนะแบบ เขาจะผสมหลายสีมาก นี่แล้วก็ค่อยๆ เก็บงานของเรา เสร็จแล้ว เป็นไงคะ ง่ายไหมเอ่ย เสร็จแล้ว ของวันนี้ก็เดี๋ยวเท่านี้ก่อน ส่วนม้วนผมที่หลายคนอยากดูเดี๋ยว พอดีวันนี้เพิ่งไปถ่ายรายการมาตอนเช้าแล้วแบบว่าเขาฉีดสเปรย์ใส่อะไรมามากมายไปหมด ผมก็อาจจะไม่สะดวกต่อการม้วนแต่ดูก่อน ถ้าอาบน้ำสระผมแล้ว ยังไม่ง่วงมากเกินไป เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะจ๊ะ เป็นไงบ้างสำหรับการแต่งหน้าวันนี้ใช้ได้ไหม ไม่ได้เก่งมากนะ แต่ก็ค่อยๆเรียนรู้เอา ใครที่แบบยังแต่งไม่ค่อยเป็นก็ไม่ต้องเสียใจ เพราะว่าไม่มีใครแต่งเป็นตั้งแต่เกิด เพราะฉะนั้นต้องฟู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 นะคะ